เดี๋ยวเริ่มจากพี่โขงก่อนเลยนะคะพี่โขง
ครับ
การมาทำซีรีส์วายครั้งแรกของพี่โขงรู้สึกยังไงพี่
คือจริงๆมันเป็นโอกาสต้องเรียกว่าเป็นโอกาสคือหนึ่งหลายๆอย่างฮะการการการกลับมาทำซีรีส์ไทยคอนเทนต์การร่วมงานกับ ไอ จี อี หรือการที่ได้มาฉายในช่องวันเนี่ยเรารู้สึกว่าคือก่อนหน้านี้เคยทำหนังแอคชั่นเคยทำซีรีส์แอคชั่นมาหลายเรื่องแต่การทำวายครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทาย
ค่ะ อืม
แล้วมันไม่ใช่วายแบบไม่ใช่วายที่เป็นแค่วัยรุ่นรักกันแล้วอ่ะมันเป็นวายแบบวายที่ production มันใหญ่ขึ้นมันมีความเท่ความวายมาเฟียเรานิยามมันว่ามันคือวายมาเฟียวายแก๊งสเตอร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
และที่มัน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 มากๆเลยคือโดยคอนเทนต์เนี่ยนะโดยเรื่องเนี่ยตัวพระเอกไม่ได้แบบคือพระเอกของเรื่องเป็นเกย์มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อืม
ไม่ใช่มาค้นหาตัวเองอะไรกันชัดเจนเลยพระเอกหัวหน้าแก๊งเป็นเกย์
อืม
แล้วความรักมันจะเกิดได้ยังไงแล้วแล้วการไหนไหนจะต้องเจอกับเรื่องกับกับกับความเป็น แอล จี บี ที คิว ของตัวเองนะกับไอ้ศัตรูรอบตัวที่มันมันมันพร้อมจะเข้ามาผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีมิติที่ในฐานะคนทำผู้กำกับสำหรับผมเนี่ยเรารู้สึกมันท้าทายแล้วมันก็ชั่วโมงเนี้ยคอนเทนต์แบบเนี้ยมันมันมัน worldwide อ่ะ
ค่ะ
ผมว่าชาวโลกสนใจเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนตัวแทนหมู่บ้านประมาณหนึ่งเหมือนกันที่ได้รับโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณที่ที่เชื่อใจกัน
อืม จริงๆเราแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างระหว่างบู๊กับวาย
ให้เท่าๆฮะให้เท่าๆคือคือในความวายเนี่ยมันมันมีความรู้สึกมันมีดราม่ามันมีตัวละครที่ต้องเผชิญกับทั้งทั้งด้านนอกด้านในเราก็ตีความว่าไอ้การบู๊ในการแอคชั่นเนี่ยมันคือการต่อสู้ด้านภายนอกในขณะเดียวกันเขาต้องต่อสู้ภายในกับเขาเหมือนกันอย่างตัวละครของมายเองที่เป็นผู้รับช่วงต่อมรดกของการจะขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊ง
อ่า
ต่อจากพ่ออย่างพี่พีทเนี่ย
ค่ะ
กับการต้องเจอกับตระกูลรองที่แข่งขันกันมาว่าใครจะขึ้นเขาเรียกมันมีการเมืองในแก๊งมาเฟียอยู่และตัวเขาเองเป็นเป็นเกย์พูดง่ายๆ
อ่า
และการมีที่มีตัวละครพอชเข้ามาในเรื่องที่ที่มันจะทำให้เขาอ่อนแอจะทำให้เขาความรักมันจะทำให้เขาอ่อนแอเขาจะปกครองแก๊งนี้ได้ไหมเขาจะแสดงด้านนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเต็มไปด้วยความขัดแย้งทั้งทั้งทั้งทุกๆมิตินะก็เลยรู้สึกว่าสำคัญทั้งสองฝั่งในทั้งทั้งในแง่ของแอคชั่นที่แน่นอนมันต้องเท่นะฮะมันต้องเท่มันต้องมันความดุเดือดเนี่ยมันต้องมาในขณะเดียวกันอารมณ์มันต้องได้การแสดงที่ดีมันต้องได้เพราะนี่เราตั้งใจว่ามันคือวายที่ที่เราจะไม่สอบตกสักสักช่องเดียวอะสักอย่างเดียวคือเราอยากให้การแสดงที่ดีแอคชั่นคิวที่ดี production ที่ดี เราอยากฉายกับโลกใบนี้แล้วมันไม่อายเขา
อืมอืมอย่าง
ตอนนี้เริ่มเริ่มอยู่ในขั้นตอนไหน
ตอนนี้เริ่มเริ่มจริงๆเราเราควรจะเปิดกล้องก่อนหน้านี้แล้วก็มีปัญหาเรื่องโควิดนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เมื่อเปิดประเทศแล้วเราก็กลับมาลุยกันแล้วฮะครับผม
อย่างแอคชั่นเราเข้าใจว่าพี่ผมผ่านมาเยอะแต่ว่าถ้าเป็นวายเงี้ยเราได้ไปศึกษาหรือหา reference ตรงไหนมาไหมครับผม
คือจริงๆกัน ก่อนหน้านี้ผมเคยทำหนังเรื่องเฉือนเนาะคือมันมันมันว่าด้วยเรื่องของความรู้สึกอะ ความรู้สึกเราเพื่อถ้าเราตีความว่ามันคือความรักของมนุษย์เนี่ยเราจะข้ามเปลือกภายนอกทุกอย่างออกไปหมดเลย แต่คราวนี้ถามว่าศึกษาไหมวายศึกษา ศึกษาศึกษา ศึกษาคือจริงๆการทำงานในวงการนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าเรารอบตัวเรามันเต็มไปด้วย แอล จี บี ที เราไม่ได้รู้สึกแปลกแยกอะไร ครูบาอาจารย์ที่สอนผมไม่มีเพศสักคนหนึ่งประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ตัวผมเพราะฉะนั้นของแบบนี้มัน มันอยู่มันอยู่ข้างๆกันอ่ะเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยมันอยู่ข้างๆกันหมดมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องไป ไม่ใช่ของใหม่ในชีวิตนะแต่ว่าใหม่ในการในการในโปรเจกต์เนี้ยที่เรามาโดดมาทำกัน
ค่ะ ในในส่วนของนักแสดงเองคือเคมีได้ไหมคะพี่โอ
เขาน่ารักมากจริงๆอย่างที่เราเห็นในตัว
ค่ะ
Hidden ไอ ตัว Hidden Message ที่ส่งไป
Hidden Message
คือคุณจะรู้สึกได้ถึงความ เท่และเหงา มีมีความ อย่างสมัยก่อนสมัยนี้เรียกว่ามีความกระทำการหว่องว่องบางอย่างมันมีความมันมีความเนื้อในที่แบบเฮ้ย มันเหงาอะแล้วมันเทรดกันเหมือนเคมีสองคนเขาเทรดเขาเขาแลกกันได้อะ แล้วมันมันมันไม่ได้ถูกตีความไปในทางเดียวผมรู้สึกว่าว่ามันไม่ใช่แค่ ไอ้เรื่องจิ้นเรื่องจิ้นอะไรมันต้องมีแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของมนุษย์สองคนที่มันแลกวิญญาณกันนี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกกับเขาทั้งหมดว่าเฮ้ยคุณต้องตายแทนกันได้นะ ในเรื่องอ่ะมันตายแทนกันได้วิญญาณสองวิญญาณมันถูกแลกกันได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เขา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 มีสิ่งนั้นกันทั้งคู่
ขออนุญาตถามพี่หง love scene จะประมาณไหนพี่หงในเรื่อง
ดุเดือดแน่นอนฮะเต็ม
มันจะดูเดือดกว่าชายหญิงหรือว่ายังไง
ดูเดือดกว่าแน่นอนฮะเต็มแม็กฮะ
อ่า
คือมันมันก็ไปสุดฮะมันต้องไปสุด
อันนี้เราคุยกับนักแสดงยังเขาว่าจะดูเดือดแค่ไหน
คุยแล้วฮะคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วแล้วก็เฮ้ยบอกแล้วก็เลือกกันแล้วด้วยถามว่าเฮ้ยเราเอาทางนี้คือคุยหมดคุยตั้งแต่
เราทางนี้
คุยตั้งแต่เจ้าของบทประพันธ์ ว่า เฮ้ย เราเราไม่มา จิ้นจิ้นล้มทับกันเราไม่ทำนะเราทบทับล้มทับกันแล้วเรากิ้งต่อกันด้วยนะเราเลยเราเลยไปไกลเลยนะเออคือมันต้องสุด
อ๋อมีหลายตลบหลายม้วน
พี่ว่ามันต้องสุดมันต้องสุดเดี๋ยวไปทะเลาะกับเซนเซอร์อีกที
แต่มันจะเล่าด้วยภาพแบบสวยงามใช่ไหมพี่หง
อะไรนะ
สวยงามใช่ไหมพี่หง
ด้วยภาพด้วยภาพด้วยภาพแต่ไม่ได้
สวยงามเล่าด้วยภาพ
โดยเจตนามัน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 ไปจาก dramatic ของตัวละครมันไปจากความรู้สึกที่ตัวละครมัน เมื่อมันมีต่อกันแล้วมันระเบิดแล้วเนี่ยมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะไม่ทำในหนังเรื่องนี้ก็คือในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ love scene ที่ พยายาม service ความจิ้นโดยไม่ไม่มีสาเหตุอะ
ไม่เสิร์ฟขนาดนั้น
เสิร์ฟแต่ว่ามันต้องมีสาเหตุแล้วเสิร์ฟหนักด้วยเอาให้จุกเลยเอาจริงๆครับผม
โอเคงั้นไปถึงนักแสดงบ้าง
นักแสดงอโปล่ะเตรียมตัวกับบทนี้มานานจะได้ถ่ายทำจริงๆแล้วมันรู้สึกไงบ้าง
เอ่อความรู้สึก ความรู้สึกแรกเลยคือแบบเออ KinnPorsche ยังมีอยู่จริงนะ ครับผมก็คือคือคือเราอยู่กับตัวละครมานานเราเห็นในแง่มุมต่างๆ พอเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเกิดขึ้นอ่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งบทหรือต่างๆนานาที่ทุกคนได้เห็นกันรวมถึงผู้กำกับเนี่ยเราได้มาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งว่ามุมมองที่เรามีต่อคนมีต่อมนุษย์เราเนี่ย แล้วเรามองต่อมนุษย์แล้วมองย้อนกลับมาที่ KinnPorsche ยังไงเห็นความเป็นธรรมชาติในแง่มุมอื่นๆของ KinnPorsche บ้างไหม ทีเนี้ยพอมันออกมาเนี่ยมันมีความกลมกล่อมมากขึ้นก็อย่างที่พี่โขมบอกว่า เลิฟซีนมันจะดูเดือดแน่นอนเพราะว่าในชีวิตคนเราเนี่ย ในบางทีบางคนอาจจะแบบดูติ่มๆแต่พอไปอยู่บนเตียงนั่นคือการระบายความรู้สึกทุกอย่างที่เขามีลงลงบนเตียงซึ่งเพราะว่า มันเข้มข้นไปตามเหตุตามผลที่ตัวละครควรจะเป็นอะไรเงี้ยครับแล้วส่วนในเรื่องแอคชั่นคือการที่เราจะเอาชีวิตรอดในในแต่ละวันในสังคมมาเฟียซึ่งมันก็ตามเหตุผลอยู่แล้วที่แบบมันดุเดือดนั่นหมายความว่ามันดุเดือดทั้งเรื่องแน่นอนแล้วด้วยความที่มาเชื่อในความสามารถของพี่โขมนะครับคือดูมาตั้งแต่เด็กๆครับผมก็ เห็นเห็นในความดิบในในความ masculine ผู้ชายผู้ชายที่พี่โขมมีนั่นหมายว่าการที่พี่โขมจะเล่าถึงมนุษย์คนหนึ่งที่แค่เขามีความชอบต่อเพศเดียวกันมันไม่แบบมันไม่ได้หมายความว่า มีเป็นความแปลกใหม่เหมือนที่พี่โขมบอกเนี่ยครับซึ่งบอกว่าน่าสนใจว่าจะ แสดงหรือฉายเห็นในแง่มุมไหนว่าเฮ้ยมนุษย์เราอ่ะมันมีมุมนี้เหมือนเหมือนเหมือนกันนะแล้วมันจะกลายเป็นความสดใส มันเป็นความสวยงามที่คนสองคนมีความรักให้กันไม่ใช่แค่ passion ในเรื่องของบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันน่าสนใจมาก
โปพร้อมไหมครับกับการที่แบบ love scene ฉบับมาเฟียในครั้งนี้
พร้อมแน่นอนครับเพราะว่าทุกคนก็อย่างที่พี่โขมบอกทางเราได้คุยกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นนักเขียนผู้กำกับผู้จัดหรือใครๆก็ตามว่าอย่างนี้โอเคไหม ในเรื่องภาพประมาณนี้โอเคไหมเพราะว่า คือเราไม่ได้แค่ใช้ความรู้สึกในเชิงนักแสดงที่ถ่ายทอดให้กับคนดูพี่โขมจะใช้ในมุมภาพ อย่างพวกเราออกกำลังกายกันหนักพี่โขมว่าเฮ้ยต้องต้องใช้ภาพให้คุ้มนั่นหมายว่าคือมันจะมีสัดส่วนในมุมเว้าต่างๆที่ บอกว่า มันมันเซ็กซี่แล้วมันก็ช่วยขับเคลื่อนอารมณ์ให้มันน่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
แล้วในในส่วนของมายอะครับผมเตรียมตัวยังไงบ้างกับเรื่องนี้
เตรียมรุกขนาดไหนครับ
เตรียมรุกขนาดไหนบ้าง
ลุกขนาดไหนอ๋อ ขั้นขั้นตอนการเตรียมตัวจริงๆก็ผมว่าเอ่อถ้าส่วนตัวก่อนส่วนตัวก็เตรียมในเรื่องของการ แก้ไขพื้นฐานเกี่ยวกับการบู๊แอคชั่นใหม่ รวมถึงร่างกายทุกอย่างไม่ให้อย่างแรกคือเราไม่อยากให้การ การถ่ายทำมันผิดพลาดไม่อยากให้เกิดความบาดเจ็บไม่อยากให้ทีมงานล่าช้าอยากให้ทุกอย่าง
อืม
on time ให้ทุกคนได้ดู
อืม
ตามเวลาแล้วอย่างที่สองก็คือเตรียมทุกอย่าง เกี่ยวกับการเวิร์กช็อปเรื่องความเข้าใจของตัวละครที่มันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างตามบทที่มัน real ขึ้น ให้ทุกอย่างมันออกไปได้ได้สมบูรณ์แล้วก็กลมกล่อมเข้าใจให้ให้คนดูได้เข้าใจถึง
กลมกล่อม
ที่มาที่ไปจริงๆเพราะว่าอย่างนี้ขยายความจากพี่ๆเอ่อแล้วก็น้องโอเนี่ยบอกว่า ความ เวลาคนเราจะรักกันเนี่ยมันคงไม่ใช่การที่เราเดินไปปั๊บ spark แล้วรักเลย
อืม
มันผมผมเชื่อว่ามันเกิดจากอะไรมากกว่านั้นโดยเฉพาะเรื่องเซ็กตอนนี้เรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความรักและสุดท้ายเซ็กมันจะพัฒนากลายเป็นเรื่องของการ make love ผมเชื่อว่าการ การ make love ที่ดีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องนิยามว่าเฮ้ยฉันสุภาพฉันร้อนแรงฉันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ตะโกมมากผมก็ทำการบ้านตรงนี้หนักครับ ส่วนถามว่าลุกยังไงใช่ไหม ถามว่าเตรียมตัวลุกหนักยังไงก็ ก็ เอ่อทำการบ้านเรื่องที่เป็นชายกับชายเยอะเยอะขึ้นครับเพราะว่า เราก็อาจจะจะหาข้อมูลหรือว่าทำ หาเกี่ยวกับอะไรบางอย่างความรู้สึกจริงๆที่แบบเอออย่างนี้แหละมันมันส่งให้สุด
พี่พี่พีทล่ะฮะ
เหมือนเหมือนพี่ๆบอกว่าเหมือนงานวิจัย
รุ่นพ่อขยับเข้ามาหน่อย
รุ่นพ่อล่ะฮะพี่พีทกับการโดดมารับซีรีส์วายแบบนี้นะฮะเรารู้สึกยังไงบ้าง
พี่พี ให้ขยับเข้ามาตรงกลางให้พี่ผมหน่อยพี่พีกับพี่เอ็กซ์ประกบอ่ะลูกประกบพ่อบ้างอ่ะพี่พ่อประกบ
พี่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 เอกเข้าไปตรงกลาง
อ่าอ่าอ่า
จริงๆก็ส่วนตัวเราโปรเจกต์นี้มานานมากนะครับ แล้วก็ยินดีมากๆที่จะเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนะครับของ KinnPorsche The Series ทุกคนเราใช้เวลากันมาสองปีนะครับ ทุกคนตั้งการ์ดนะครับตั้งการ์ดกันมาแต่วันนี้ถึงวันที่เราจะขึ้นชกจริง
ครับ
ก็ขอบคุณอย่างอย่างแรกเลยดีใจมากที่สื่อเห็นสื่อมวลชนอยู่ที่นี่ทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับเออจากทุกๆที่ทุกประเทศคือ เอ่อบทบาทของผมเนี่ยโอเคเป็น daddy ก็จริงแต่ว่าน้องๆมีน้ำหนักมากกว่าแต่บอกว่าใน ไอ จี อ่ะของผมแทบระเบิดก็คือ เอฟ ซี มาจากทั่วโลกนะครับขนาดเราเป็น daddy นี่ก็ได้สีด้วยก็ดีใจมากแล้วก็ thank you all the fans that you guys are watching. You guys are the best. We love you.
จะได้เห็นพี่พีทบูบ้างไหมคะ
ได้ครับแล้วแต่ character ผมได้หมดเลย
พี่เอ็กซ์ล่ะฮะจะมีโอกาสได้บูได้อะไร
คิดว่าน่าจะได้บูครับใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ
แต่การมารับเรื่องมาเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมเหรอครับ เอ่อสำหรับผมคิดว่าจริงๆแล้วตัวบทเนี่ยผมว่าน่าจะใกล้กับที่เคยเล่น มันจะอาจจะต่างกันตรงที่ว่าอาจจะต้องหา ลูกสะใภ้ให้ผู้ชายที่เป็นผู้ชายอีกทีหนึ่ง แค่นั้นเอง
แสดงว่า
และเดี๋ยวตัวละคร character เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับ
แต่คุณพ่อเรื่องนี้ก็จะหุ่นดีไม่แพ้ลูกเลยใช่ไหม
เราต้องไม่ยอมครับ
เออ
คือต้องต้องฟิตฟิตฟิตหนักเลยไหมครับ
ครับ
เออ
เริ่มแล้วครับเริ่ม
ได้พี่ขอฝากละกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ
ก็ ฝากแทนเป็นตัวแทนทุกท่านนะครับก็ฝากปรากฏการณ์ซีรีส์วายมาเฟีย ครั้งแรกนะฮะที่มันจะกระจายไปทั่วโลกสำหรับไทยคอนเทนต์อันนี้ผมเชื่อว่า สนุกแล้วก็เต็มที่เป็นซีรีส์ที่เต็มไปด้วยความเท่อารมณ์ dramatic ความรู้สึก ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของพวกเขานะครับว่ามาเฟียกลุ่มนี้จะมีชีวิตรอดกันยังไงเขาจะรักกันได้ยังไงท่ามกลางกระสุนปืนและคาวเลือดและความเท่ทั้งหลายแหล่ขอขอบคุณแล้วก็ฝาก KinnPorsche ไปด้วยครับ The Series ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อไหร่จะได้ชมกันครับพี่โขครับ
ขอบคุณครับ อ่าเมษายนปีหน้าครับเมษายนปีหน้าก็ได้ทางทางแพลตฟอร์มทางทาง อาชี เองแล้วก็ทางช่องวันนะครับก็ก็เตรียมพบกันครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะ